ยังไงใครเอาไปอย่างนี้ก็ตาม
ครับ
คล่องคอไปโอ้นี่หลวงพ่อมากับเราเนาะ
อืม
พระมากับเราเนาะ
อืม
เราจะไปทำชั่วช้า สารเลวก็นึกอายพระ
ครับ
สะดุ้งตัวกลัวบาป
อืม
เพราะพระอยู่กับคอเราพระอยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
มันเตือนใจไม่ให้ไปทำสิ่งที่ชั่ว
อืมครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
มึงเข้าใจไหมนี่
แต่ถ้าคนเอาไปเข้าใจผิดหลวงพ่อเคยเรียกมาสั่งสอนว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เอาไปเพื่อที่จะไปทำอะไรเป็นเวทมนต์คาถาไป ทำแล้วจะไม่ตายจะรอดอันตรายต่างๆโดยที่ตัวเองอาจจะทำผิดศีลธรรมอย่างที่ว่า
กูไม่เคยบอกมันหรอกมันมาไม่ใช่คนสองคนวันหนึ่งไม่รู้มาจากไหนเต็มมือฟ้ามัวดินจะไปนั่งอธิบายมันฟังอะไรบาดไหวแต่ยืนตีหัวนี่ก็จะตัวไม่รอดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ที่ที่ทำทำอยู่ที่วันนี้เคยได้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากมหาเถรสมาคมหรือจาก พระสงฆ์ต่างๆว่าที่หลวงพ่อทำนี่ถูกหรือไม่ถูก เคยได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาจากมหาเถรสมาคมไหมครับ
บางองค์ท่านก็ว่าไม่ดี ว่ามันไม่ใช่ทางเดินของพระอริยเจ้ากูก็รับเหมือนกันว่ากูก็รู้ตัวกูเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ทางเดินของพระอริยเจ้า
ครับ
แต่ว่าเราเป็น สมมติตัวว่ากูเป็นพรานเบ็ดนะ ทีนี้กูไม่เอาเอาแต่เบ็ดไปไว้เฉยๆไม่มีเหยื่อปลาอะไรจะมากินแล้ว
อืม
มันต้องเอาเหยื่อเป็นล่อมันด้วยมันยังจะกินเบ็ดยังจะได้ปลา
ครับ ครับ
นี่คนชอบแล้วก็มาเอาเงินมาบริจาคเอาเงินมาบริจาค กูก็จะได้เอาเงินมันนี้ไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นสมบัติส่วนตัวอะไร
อืม
ฉะนั้นเหรียญต่างๆนี่คือเบ็ดที่เอาไปล่อเพื่อจะเอาเงินมาช่วย
อืม ใช่
แล้วถ้าเบ็ดมันไปโดนปากคนมันไปทำให้ บาดเจ็บ
อันนั้นมันไม่ เป็นไรดอก จะยากอะไรแล้ว ก็อย่างกูบอกมึงแหละได้ของพระไปแล้วก็อย่าไปเก่ง
ครับ
คล่องคอไว้กระตุ้นเตือนใจไว้จะไปดื่มสุรายาเมาหรือจะไปทำชั่วช้าทะเลวอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่ออยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
เราเคารพหลวงพ่อเราอย่าไปทำ
ครับ
กูบอกอย่างนี้
ครับ